สวัสดีครับอยู่กับผมนาย Yoshi Hikaru นะครับนะฮะวันนี้เราจะมาดูตัวอย่าง trailer Five Nights at Freddy's ภาค 4 กันนะครับ โอเคไม่ต้องพูดมากครับไปชมกันเลยครับผมเนี่ย ขอรีเสียงหน่อยนะครับ อะไรวะเนี่ย คุณคิดว่าคุณกำลังเล่นเกมกับใครอยู่ กูไม่รู้ครับ มึงจะกระพริบอะไรนักหนาเนี่ยปวดตัวตามากเลยเนี่ย โอ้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  Close the door เอ้ยเอ้ยเอ้ยชิก้า เอ้าเอ้ย เอ้าตัวอะไรวะ <laughs> ตัวอะไร โอ้ย โอ้ย โอ้ยฟ็อกเซ่โอ้ยบิดเอ้าพวกตุ๊กมาแล้ว อะไรวะ Five Nights at Freddy's 4 โอ้ยโอ้ยชอบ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 ฉากนี้ชอบฉากนี้ชอบฉากฟ็อกซี่โอ้โอ้โอ้ยชอบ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 โอ้ยคาวาอี้คาวาอี้โอ้ย โอ้ยชอบอ่ะโอ้ยนึกถึงหนังเรื่องนี้เลยอ่ะหนังเรื่อง Dog Soldier อ่ะ กัดไม่เหลือซากอ่ะ ชอบชอบชอบ ชอบอ่ะเอ้ยชอบอ่ะหน้าฟ็อกซี่เหมือนหนังไอ้นี่อ่ะ มนุษย์หมาป่า Dog Soldier อ่ะอุ้ยชอบชอบอุ้ยฉากเนี่ยยิ่งชอบเลยฉากไหนวะโอ้ชอบชอบโอ้ยอายเดินหน้าตาอย่างนี้เลยโอ้ย โอ้ยหลายคนคงรอแต่กูชอบอะครับโอ้ยน่ารักน่ารักเลยโอ้ยชอบครับยิ่งหน้าตาเป็นตัวเหมือนตัวขวาด้วยนะโอ้โห ชอบอะโอ้ยนี่แหละคำว่า nightmare ขนาดแท้ครับโอ้ย ใครที่คิดว่าพวกมันมาในฝันเนี่ยตัดออกไปเลยครับมาสักขนาดนี้ <laughs> อย่างที่ผมคิดถูกจริงที่บอกพวกมันไม่ได้มาในฝันเว้ย nightmare มันเป็นแค่คำ คำเหมือนเป็นคำกล่าวบอกว่าฝันร้ายกำลังจะมาอะไรมานี้ใช่ฉันหรือเปล่าอะไรมานี่ สรุปแล้วครับโอ้ยพวกมันมาแบบนี้แล้วหน้าตาแบบนี้นึกถึงหนังเรื่องนี้เลย ชอบโอ้ยเมื่อกี้เห็นฉากชิก้าปรากฏตัวมาเห็นถือคัพเค้กด้วย เนี่ยฉากเนี่ยฉากไหนวะ ไม่ใช่ฉากนี้ดิ เนี่ยฉากเนี่ยอ่ะเราไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหมคุณเห็นเลยไหมอะไรลางๆตรงมือมันเนี่ยน่ะที่เนี่ยน่ะคัพเค้กนะที่มันถือ แล้วตาข้างเดียวที่มันบอดอ่ะเนี่ยนี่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 เนี่ยชิก้าเว้ยชิก้ามาแล้วเว้ยชิก้ามาแล้วครับชิก้ามาแล้วอะครับนะชิก้ามาแล้วงงงงไหมครับงงเนี่ยเดี๋ยวผมเอาตัวอย่าง Five Nights at Freddy's ที่ผมโหลดเอาไว้เดี๋ยวมาใส่ไว้ในนี้เลยแล้วกันนะครับนะ อันนี้ผมเปิดมาทำไมวะ โอเคนะครับ เปิดไว้เปิดไว้รูปกูแม่งเยอะมาก เอ้ยเอ้ยเอ้ยชิก้าฟ็อกซี่ชอบฟ็อกซี่อ่ะมีตุ๊กก็มาโอ้ย ชอบ น่ารักโอเค เกมนี้สำหรับผมไม่มีความน่ากลัวอยู่แล้วแต่มีความน่ารัก หมดเลยนะครับ ชอบชอบชอบเอ้ยชอบจริงชอบจริงชอบชอบอุ้ยรู้สึกน้ำตาจะไหล เห็นหน้าฟ็อกซี่แบบนี้มาอุ้ยชอบอ่ะหลายคนบอกพี่แม่งชอบอะไรแปลกๆว่ะครับ เออทำไมกูชอบแบบนี้เรื่องไหน เออ โชกบุ ไหนไหนไหนขอปรับความชัดเลยครับนะเป็นเบสนะครับ นี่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 ฉากไหนฉากไหน ผมยังสงสัยอยู่ว่าไอ้ตรงนั้นเป็นรูปภาพเพชรหรือเปล่าวะหรือเป็นรูปครอบครัวผมว่าน่าจะเป็นรูปครอบครัว แต่มีพัดลมก็มาด้วยแต่ทำไมพัดลมมันสีม่วงยังวะพัดลมถูกยาม่วงเข้าสิงโอ้ยไม่ใช่ ฉากไหนฉากไหน close the door นี่นี่นี่เนี่ยชีก้าเห็นไหมเห็นไหมชีก้าเนี่ยชีก้าชีก้าก็มาโอ้ยเย็ดเครุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งสรุปแล้วพี่แกไม่ได้เป็นหุ่นลูกผสมหรอกครับพี่แกเป็นหุ่นดั้งเดิมตั้งแต่ต้นเลยครับ นะฮะโอ้ยโอ้ยชิก้ามาเว้ยชิก้ามา โอ้ยไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยคืออะไรไอเนี่ยคืออะไรไอเนี่ยคืออะไร โอ้ยเห็นแล้วฮะหน้าหาหน้ามันรู้สึกน่ารักอุ้ยน่าซื้อกลับไปนอนก่อนสัก 2-3 ตัวอะไรมาเนี่ยเอ้ย สิ่งที่ผมพูดก็ถูกดีครับนะใครที่จำได้ว่าที่ผมพูดไว้ในคลิปที่แล้วอ่ะที่ผมบอกว่า มีแนวโน้มเว้ยพวกมันอาจจะเป็นพวกตุ๊กตาที่มันบอกว่าterrible thing coming small package อะที่ผมแปลว่าพวกมันสิ่งที่น่ากลัวกำลังจะมาในรูปแบบเล็กๆอะหรือแพ็กเกจเล็กๆอะ และผมพูดตรงท้ายว่าพวกมันอาจจะเป็นตุ๊กตาอ่ะเดี๋ยวเราไปย้อนฟังในคลิปที่แล้วกันเลยครับไปชมกันเลยครับแต่ว่าสิ่งที่ผมคิดอย่างหนึ่งก็คือว่ามันบอกว่า small package เล็กๆผมคิดถึงพวกนี้เลยครับ ตุ๊กตา ผมคิดถึงพวกนี้เลยครับ ตุ๊กตา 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 เห็นไหมครับผมพูดว่ามันเป็นตุ๊กตาเว้ยและเรามาดูพวกมันกันเว้ย อ่ะพวกมันมาเนี่ยตุ๊กตา เอ้ยชอบโอ้ยโอ้ยแก๊งสามชามาเลยโอ้โห ดูน่ารักอ่ะโอ้ยน่ารักโอ้ยน่ารักกุ๊กกิ๊ง โอ้ยน่ารัก รู้สึกหน้าบันนี่น่าจะเป็นรุ่นอะไรนะ เฮ้ย หน้าบันนี่เป็นรุ่น เดี๋ยวนะ โบแบบนั้น รุ่นหนึ่งเปล่าวะ เห็นโบไม่ชัดอะ โบรุ่นหนึ่งไอ้ตรงช่วงร่องตรงกลางมันจะยาวๆหน่อยแต่นี่มองไม่เห็นนะอาจจะเป็นรุ่น3มั้งอาจจะเป็นบันนี่รุ่น3แหละ แด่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 กูเล่นเลยแด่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  กูกลัวมันคงกลัวน่ากลัวมากเลยเนาะ ซึ่ง โอ้โห ฟันมึงจะแหลมไปไหนเนี่ย เร็วๆกูไม่ได้ โอ้ยสรุปแล้วตัวเกมนี้ออกดูแนวน่ารักมากกว่าน่ากลัวอีกเฮ้ยผมชอบอ่ะ ตั้งแต่มีตุ๊กไต่ตุ๊กแล้วอ่ะสรุปว่าสิ่งที่ผมคิดตั้งแต่แรกก็ถูกแล้วดิพวกมันอาจจะเป็นตุ๊กตาไปแต่สิ่งที่แพ็กเกจที่มันใหญ่ก็คือว่าไอ้เจ้าพวกบันนี่ฟ็อกซี่และเฟดดี้กับชิก้านี่แหละครับที่เป็นแพ็กเกจใหญ่นะ ผมอยากสงสัยว่านั่นเฟดดี้ใช่ไหม อ้าว เป็นบันนี่นี่หว่าไม่ใช่เฟดดี้ อ้าวแล้วเฟดดี้ไปไหนวะ เฮ้ยหาเฟดดี้หาเฟดดี้ ชิบหายแล้วมึง เฟดดี้ดูไหนเฟดดี้ อันนี้ชิก้าอันนี้ชิก้า อันนี้ตายตุ๊กอันนี้พวกตายตุ๊กตายตุ๊กมีตุ๊กตายตุ๊กมีตุ๊กเฮ้ยตายตุ๊กมีตุ๊กเริ่มมาแล้วอันนี้ฟ็อกซี่ เฮ้ยเฟดดี้หายเฟดดี้หายว่ะ เฮ้ยอย่าบอกว่าเฟดดี้มึงแยกร่างอ่ะ มึงเป็นนารูโตะเปล่าวะ We are fight we the dream มาเจนติเมซาติไฟ ไปเลยมึงไปแยกร่างกันตรงนู้นเลยไป เฮ้ยเฟดดี้หายว่ะอีชิบหายแล้วเฟดดี้ เฮ้ยเดี๋ยวเฟดดี้อยู่ไหนวะ เอ้ยเฟดดี้หายว่ะจริงๆสกอตมึงลืมใส่เฟดดี้เปล่าครับ <laughs> สกอตมึงลืมใส่เฟดดี้วะเดี๋ยวเฮ้ย ชิบหายเฟดดี้หาย เอาแล้วสิ เอาแล้วสิมึง ชิบหายตัวอย่าไม่บอกเฟดดี้เดี๋ยวบอกแค่เฟดดี้ตุ๊ก กับเจ้า ไอตัวเนี้ย ไอติ๊ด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  เล่นเร็วของกูเนี่ยโอเคสรุปแล้วครับสิ่งที่ผมพูดก็ถูกอย่างที่เอาให้ดูไปเมื่อกี้เนี่ยอาจจะเป็นพวกตุ๊กตาแล้วแม่งจริงเลยเว้ย ไอ้เหี้ยไม่เคยถูกหวยบ้างเลยหรือไงวะไอ้เหี้ยตอนทำวิเคราะห์มันไม่เคยถูกหวยสรุปแล้วภาค4ดูดาวๆแล้วเราอาจจะเป็นเด็กคนหนึ่งที่อาจจะซื้อประมูลของในร้านFirst Bear Family Dinner ก็เป็นได้ครับหรือไม่ก็ไอ้พวกหุ่นพวกนี้ไม่ได้มาจากไหนเราไม่ได้มาจากเด็กที่ซื้อเลยเราแต่มันมาหาเด็กคนนี้แทนเลยเว้ย มีสองข้อเนี่ยที่อาจจะเป็นไปได้ว่าครอบครัวของเด็กคนนี้อาจจะซื้อของประมูลของFirst Bear Family Dinner หรือ ข้อ2ครับ Nightmare ขนาดแท้ก็คือว่าตัวเกมอาจอยู่ช่วงในวันฮาโลวีนและฮาโลวีนนี้เนี่ยพวกหุ่นเฟดดี้ กลับมาหลอกหลอนเด็กคนนี้ซึ่งไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าหรือว่าเด็กคนนี้อาจจะเป็นลูกใครในเกมนี้ก็เป็นได้ครับ อาจจะเป็นเจเรมี่ไม่โฟนดุบ โฟนดุบรู้สึกจะมีพี่น้องนะรู้สึกโฟนดุบมีพี่น้องนะ แล้วก็ใครว่า ยาม่วง น่าจะมีลูกมั้งก็น่าพี่แกทำงานก็น่าจะแต่งงานแล้วแหละมั้งแต่ว่าแค่ไม่บอกว่า มันมีลูกหรือเปล่าผมว่ายาม่วงน่าจะมีลูกมั้งนะแต่ก็มันขอไม่ชัวร์แล้วกันนะไปดูในตัวเกมกันดีกว่าว่าในวันที่8เดือน8เนี่ยซึ่งเขาย้ายเวลาปล่อยแล้วนะครับนะเวลาปล่อยเกมก็คือจากวันฮาโลวีนเนี่ยเขาปล่อย ในให้เร็วขึ้นกว่าเดิมก็คือปล่อยตัวเกมในวันที่8เดือนหน้าแล้วนะครับตามที่ขึ้นหน้าจอดังต่อไปนี้สกอตโคตันย้ายเวลาปล่อยเกมเป็นวันที่8ในเดือนสิงหานี้ก็คือเดือนหน้านั่นเองนะครับส่วนตัวเสริมในวันฮาโลวีนนี่เนี่ยสกอตโคตันเขาแจกให้ฟรีๆครับสำหรับใครที่ซื้อเกม Five Nights at Freddy's ของแท้ย้ำนะครับ ใครที่ซื้อตัวเกม Five Nights at Freddy's ในวันที่8นี้นะครับในภาค4นะครับส่วนเสริมในวันฮาโลวีนนี้สกอตโคตัน จะให้คุณไปแบบฟรีๆครับ ฉะนั้นใครที่ซื้อของแท้ก็ได้ของฟรีเป็นการตอบแทนครับส่วนที่สกอตโคตันต้องการปล่อยตัวเกมให้เร็วกว่าเดิมเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะครับวันที่8สิงหาเนี่ยคือวันครบรอบของเกม Five Nights at Freddy's ภาค1นั่นเองนะครับซึ่งก็หมายความว่าโอเคครับเราต้องมาเตรียม Happy Birthday Five Nights at Freddy's ภาค1กันแล้วนะครับเพราะว่ามันมีอายุ1ปีแล้วหรือ1ขวบนั่นเองครับเย้ก็อย่าลืมซื้อเค้กเทียนหรือขนมของขวัญให้กับ ครอบครัวของเฟิร์สแบร์พิซซ่าให้นะครับไม่ว่าจะเป็นยามม่วงโฟนกายไม่ก็ไม้หรือพวก animatronics ในร้านทั้ง4ตัวอย่าลืมซื้อของขวัญให้กับพวกคนนี้ด้วยนะครับนะอายุ1ขวบกันแล้วนะครับเย่ตบมือครับ ขอแสดงความยินดีคุณสกอตโคตันด้วยนะครับHBB ล่วงหน้าครับ HBB Five Nights at Freddy's 1 HBB เย่ HBB <laughs> ซื้อเค้กมาเป่าให้มันเลยดีไหมโอเคเราขอตัวไปก่อนเลยครับสิ่งที่ผมคิดก็ถูกแล้วครับนะ ก็ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับแต่ไอ้หลายคลิปที่ผมมีเข้าไปหลายๆข้อเนี่ยมันมีผิดเว้ยสรุปแล้วภาคนี้เนี่ยเราเจอ หุ่น animatronic ที่ไม่มีการผสมผสานอะไรเลยและก็ ไม่มีการ ส่วนประกอบของหุ่นต่างๆทั้งนั้นเป็นหุ่นของมันโดยตรงและเป็นหมีตุ๊กอย่างที่เห็นอย่างที่ผมบอกเอาไว้อะพวกตุ๊กตา นะสิ่งที่ผมคิดก็ถูกอยู่ข้อนึงเว้ยพวกมันอาจจะเป็นตุ๊กตาก็คือไอตัวเตี้ยๆอะไรละก็ถูกตัว <laughs> น่ารัก งั้นก็ขอตัวไปก่อนนะครับไว้กันหน้าเจอกันใหม่ครับผมครับสิ่งที่ฝรั่งคิดกับพวกเราคิดเนี่ยผิดหมดเลยเว้ยผิดหมดเลยสรุปแล้วพวกเฟรดดี้บันนี่ และก็ฟ็อกซี่เนี่ยพวกมันอยู่ในลักษณะเหมือนเดิมหมดเลยเว้ยแต่แค่เปลี่ยนแค่รูปลักษณะแค่ฟันกราม ดูให้เหมือนเป็นความหมายของคำว่า nightmare ไงให้มันดูเหมือนเป็น nightmare เป็น nightmare ขนาดจริงไง ให้มันดูน่ากลัวให้มันสมกับคำว่า nightmare ไงก็ขอตัวก่อนเลยครับไว้กันหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ